สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊บในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆชั้นป ห้า ทุกๆคนนะคะ มาสรุปความเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนเคยทราบไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกของเรานะคะ ล้วนแต่ต้องนะคะมีความสัมพันธ์กันระหว่างสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนนะคะ มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ละความสัมพันธ์นะคะว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะดำรงชีวิตอยู่ได้กับความสัมพันธ์แบบไหนบ้างนะคะ มาดูอันแรกกันเลยนะคะ จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองนะคะ ในด้านแรกนะคะจะเป็นด้านแหล่งอาหารค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ แต่ละชนิดนะคะจะต้องมีการหาอาหารนะคะ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับการกินพืชเป็นอาหารหรือว่ากินสัตว์เป็นอาหารด้วยกันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะคะ นกกินปลาเป็นอาหารนะคะ ตัวนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตแรกนะคะ มีการหาอาหารนะคะ โดยการกินอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งเป็นอาหารนะคะ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างกันนั่นเองนะคะ รูปต่อไปนะคะ รูปอะไรคะ เป็นเสือกินกวางเป็นอาหารนั่นเองนะคะ อ่า รูปต่อไปค่ะ กบกำลังทำอะไรอยู่คะอ่ะ กบกินตั๊กแตนเป็นอาหาร เหล่านี้คือความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และการเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ จะต้องมีการสืบพันธุ์นะคะ เพื่อไม่ให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะคะ สูญพันธุ์ไปนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการหาอาหารเพื่อมาเลี้ยงดูลูกอ่อนได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ อย่างเช่นรูปนี้ก็จะเป็นรูปนกที่ทำรังบนต้นไม้นะคะ เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ แล้วก็หาอาหารเป็นสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ มาให้ลูกอ่อนรับประทานเพื่อการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะอ่ะแบบสุดท้ายนะคะจะเป็นด้านแหล่งหลบภัยนะคะ สิ่งมีชีวิตหนึ่งอะค่ะจะอาศัยอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งเพื่อหลบภัยอย่างเช่นปลาการ์ตูนที่ซ่อนตัวในดอกไม้ทะเลนะคะ หรือว่าปะการังที่เป็นที่หลบภัยของสัตว์น้ำนะคะ ว่าในส่วนของพวกสัตว์ป่านะคะ พวกนี้ก็จะมีการหลบภัยอยู่ในป่าทึบนั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะอ่านักเรียนทราบไหมคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตใดบ้างนะคะ ที่พวกเราต้องอาศัยนะคะ เพื่อดำรงชีวิตอยู่อ่าถ้าใครยังไม่รู้มาดูกันเลยนะคะอ่าในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะจำเป็นต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่ไม่มีชีวิตเพื่อการดำรงชีวิต เช่นนะคะ แสงนะคะ แสงค่ะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แต่ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาหารของพืชเลยค่ะ ต่อไปอากาศนะคะ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเช่นกันที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ ต้องใช้แก๊สในการแก๊สออกซิเจนในการหายใจนะคะ หรือว่าต้นไม้ตัวนี้ก็จะมีการใช้แก๊สนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จากอากาศตัวนี้ค่ะ เพื่อทำการสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ ต่อไปอุณหภูมิค่ะ ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะจะส่งผลต่อโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นหมีขั้วโลกที่อยู่ในอากาศหนาวก็จะมีลักษณะขนฟูเพื่อป้องกันอากาศหนาว หรือว่าอูฐที่อยู่ในทะเลทรายตัวนี้ก็จะมีขนที่ค่อนข้างสั้นเกรียนนะคะ เพื่อระบายอากาศหรือว่าระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะน้ำอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนแต่มีน้ำเป็นองค์ประกอบนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นดินและแร่ธาตุนะคะ เหล่านี้ก็มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ หรือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดเช่นมดนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เป็นการสรุปความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆทุกคนนะคะ อย่าลืมจดหน้านี้ลงในสมุดด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูสรุปมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปอะค่ะ ที่อาศัยอยู่ในที่เดียวกันในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ อย่างเช่นมดหรือแมลงที่อาศัยอยู่ในสนามหญ้าค่ะ ประมาณนี้เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตแต่ถ้าหากสิ่งมีชีวิตหลายๆสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือหลายๆกลุ่มนะคะ มาอาศัยอยู่ร่วมกันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะมีการกินเป็นอาหารหรือว่าใช้ในการหลบภัย หรือว่าใช้ในการเลี้ยงดูลูกอ่อนประมาณนี้ค่ะ เหล่านี้ค่ะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เราจะเรียกว่าระบบนิเวศนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้สรุปสั้นๆ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตได้แก่ ความสัมพันธ์ด้านการกินกันเป็นอาหาร ความสัมพันธ์ด้านการหลบภัย ความสัมพันธ์ด้านการเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ แต่ถ้าหากสิ่งมีชีวิตนะคะ มีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตก็จะได้แก่การอาศัยเพื่อดำรงชีวิตเช่นแสงแดดอากาศอุณหภูมิน้ำดินและแร่ธาตุเป็นต้นนะคะ อย่าลืมจดลงสมุดด้วยนะคะ จะได้ใช้อ่านสอบกันนะคะ แล้วเนื้อหาต่อถัดไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ